สะดุดตาผักไข่ล่าสุดของอันโซ-ฮยอนโปรกอล์ฟหน้าหวานหุ่นสุดเร้าใจแดนโสมเชื่อว่าแฟนๆกีฬาชาวไทยหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างไม่ดีเลยไม่น้อยกับอัน โซ-ฮยอนนักกอล์ฟสาวชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เคยตกเป็นกระแสถึงความโดดเด่นเรื่องรูปร่างหน้าตาตั้งแต่ช่วง สามถึงสี่ ปีที่แล้วล่าสุดดูเหมือนว่าก้านเหล็กสาวจะมีความน่ารักสดใสเพิ่มมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะยามลงรูปในอิริยาบถต่างๆนอกสนามกอล์ฟไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งนั่งร้านกาแฟกับเพื่อนสำหรับโปรสาวเจ้าของใบหน้าจิ้มลิ้มมาพร้อมกับรูปร่างที่โดดเด่นสะดุดตาภายใต้ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรโลดแล่นอยู่ใน เค แอล พี จี เอ ทัวร์นาเมนต์กอล์ฟหญิงของเกาหลีใต้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันบนเส้นทางวงสวิงแต่สาวโซ-ฮยอนก็ถือว่าเป็น popular ในหมู่ช่างภาพและแฟนก้านเหล็กหนุ่มๆอยู่เสมอเมื่อลงทำการแข่งขันโดยโปรสาวสุดเซ็กซี่เคยเผยว่าสมัยเด็กเธอชอบดนตรีมากแต่สุดท้ายคุณพ่อก็ชวนให้ลองเล่นกอล์ฟก่อนจะติดใจมากจนถึงปัจจุบันถึงแม้จะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้แต่เธอก็บอกว่าไม่กังวลแค่มองโลกในแง่ดีและทำให้เต็มที่ก็เพียงพอแล้วสำหรับใครที่อยากเป็นแฟนคลับโปรสุดสวยคนนี้ก็สามารถไป follow เธอได้ที่อินสตาแกรมซึ่งตอนนี้มียอดผู้ติดตามมากกว่า แปดจุดหก หมื่นคนเลยทีเดียว